วันนี้เจ้าสาว
ว่าที่เจ้าสาว
เออแต่งเมื่อไหร่เนี่ย
อีกครั้ง
เมื่อก่อนเคยรักมากเท่าไร
รักมากเท่านั้น
รักหนูเปล่า
นี้มันต้องเป็นไป
เมื่อก่อนเคย
เอารักหนูเปล่า
รักหนูเปล่า
ใจ ไม่เคยเสียดายชีวิตจะ
ไม่แต่ง
ยังไง ยังไง
เปล่า
เฮ้ยแต่งเมื่อไหร่วะ
รักหนูเปล่า
จะปิดร้านเลยวะเนี่ย
มึงอะดื้อไอ้เหี้ย
เรารักหนูเปล่ารักหนูเปล่า
เออรักหนูเปล่า
กินอาหารจะ
สุดยอดเลยแบบวันนี้
เอ็กแต่งเมื่อไหร่อ่ะ เข้าพรรษาแล้ว
สิงหาสิงหา
สิงหาปีนี้
ยอมแต่ต้นเลยเนี่ย
ไม่เอาจริงอ่ะ
ยอมแต่ต้นเลยเนี่ย
เฮ้ยดูเลิกแล้วเหรอ
สิงหาปีหกศูนย์นะเฮ้ยสิงหาปีหกศูนย์นะ
เอา
เฮ้ยจริง
นานนะวัว
เหนื่อย
กูกินแล้ว
กูยังไม่เห็นเลยเฮีย กูยังไม่เห็นเลย
สัตว์ของกูนี่
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เฮียกินไปแก้วเฮียกินแกไปแก้วแล้วบอก
หมดแล้วเว้ย
เหี้ยถามว่ารักหนูเปล่า
โอ้เปิดคนนู้นดิ
ไอ้คนมือน่ะ
ไอ้ไม่เมา
กินหมดอ่ะ
ไอ้กินเบียร์ไม่เมาเปิดคนนู้นดิ
ไม่จริงใจนะ
ไอ้เหี้ยกินหมดเลยรักเหี้ยเลยเหรอ
วันเปิดคนนู้นดิ
ควาย
วันเปิดคนนู้นดิ
ก็ทุกอย่างกินหมดเลยปล่อยน้องรักกูไอ้เหี้ย ผิดไหมเนี่ย มึงไม่จริงใจเอง
สิงหาไม่อยากสิงหา
เฮ้ยไหนหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเบียร์ขวดนึงอะ
เขาบอกสิงหาแต่งแล้วนะ นี่ไง เจ้าบ่าวเจ้าสาว
นี่
สาวๆที่เหลือ
ไงเดี๋ยวไปงาน
วัน วัน
ครับพี่
ไอ้ไอ้นี่มันบอกมันไม่เอาแล้ว
เฮีย
พี่ใหญ่ลืมไป
เอาวันที่เจ้าบ่าว
ไอ้แต่รอบสอง
ไอ้โจ้เอง
แดกแล้ว
ไอ้เหี้ย
เราจะต้องให้ดีกว่านี้
กูจะขับรถ
แดกดิ
โจจัดงานผิดพลาดโจบอกเดี๋ยวก็รอแต่งรอบใหม่ก่อนนะเชิญไป
เอาเอาจะหมดแล้วจะหมดแล้ว เดี๋ยวต่อยสองขวด
ไม่เสือกมาเยอะเกิน
แรง
เฮ้ยจะกินเบียร์
แรงเนี่ยแรงเนี่ย
สั่ง
แรง
ตั้งแต่งานผมมา
เฮ้ยนี่สั่ง สั่งไหน
งานผมเนี่ย
ไปเรียกว่าวะ ว้า
จัดไม่เป็นอ่ะต้องเลยรอ จัดดี
โอ้ยหกแล้ว
เดี๋ยวก่อนรังแคกระจายเลย
เมาแล้วโอ้โหจะต่ออย่างเดียวไม่ให้กลับ
แจกไม่ถึงร้อยคนอ่ะ เอาแง่อ่ะแจกร้อยคน
คอยดู
น้องมัน
บอกก่อนเลยไหม
โต๊ะร้อยห้าสิบโต๊ะอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
น้อง
น้องมารบขนาดไหนอ่ะ
เฮ้ยเร็วโอ้ยหกมาแล้ว
เฮ้ยเอาไอ้ตรงปากนี่
ขับคนเดียวชาติไทยอ่ะโอ้โห
เฮ้ย
นี่มาไม่แค่นี้กูไม่ชอบชอบอะไรใหญ่ๆเออ
ไม่รู้ว่าคันไหน
มามาด้วยกัน
ฮะ
มาด้วยกัน
มาด้วยกันนะ
รถรถจอดอยู่ข้างที่
ไม่ไปหรอกยังไทยไปไม่ถึง
เฮ้ยพี่ว่าเดี๋ยวทำตัวงี้ไว้เนี่ย
อ้าวของยันนา
เจ้ากินมะเขือพวงพี่ว่า
โอ้ ย กระดกเลยเสียดาย
บ้างไก่บ้าง
อ่ะส่งมันส่งให้มัน
มองเห็นไหม
ไปรีบกินแล้วรีบกลับ
รีบกลับเลยเหรอ
ไหวแล้ว
คือคอหน่อยอันนี้กินเบียร์ไม่ใช่เหล้า
หน่อยแต่